มันช่วยไม่ได้ที่จะต้องเติบโตมาเพื่อค้นพบว่ามันแทบจะหาสาระอะไรไปใช้จริงแทบไม่ได้เลยครับ หลังจากหลายปีที่ต้องไปหายใจอยู่ในรั้วสถาบัน แล้วมึงจะต้องจริงจังกับเกรดไปทำเป็ดอะไรวะ มันช่วยไม่ได้ที่มึงจะต้องเติบโตมาในโลกที่มันไม่ได้ให้ค่า มุมมองความคิดและตัวตนของคนอย่างมึงมากมายขนาดนั้น มันช่วยไม่ได้ที่นามสกุลมึงมันไม่น่าดึงดูด มันช่วยไม่ได้ที่ตัวเลขบ้านมึงมันไม่ถึงมหาศาล มันช่วยไม่ได้ที่มึงจะต้องซึมซับกับชุดความคิดถดๆจากคนถอยๆที่คอยออกคำสั่งให้มึงได้อย่างใจ มันช่วยไม่ได้ที่มึงจะต้องค้นพบว่าหาตัวเองไม่เจอ หลังจากที่มึงออกเดินทางมานานมากแล้ว ความสำเร็จมันไม่ได้ติด GPS ด้วยดิ สรุปมึงคือใครเนี่ย มึงมาตามวิบากของมึงครับ มันก็มาตามวิบากของมัน มันช่วยไม่ได้ที่บางครั้งมึงก็ต้องมาถึงทางตัน มันช่วยไม่ได้ที่บางครั้งมึงก็ต้องปล่อยคนดีๆเขาไป เพราะมึงไม่อยากให้ใครเขาต้องมาเสียเวลากับความปัญหามากของมึง มันช่วยไม่ได้ที่ลูกน้องที่เคยยกมือไหว้ร้องขอความเมตตา วันหนึ่งมันจะมาหักหลังตัวมึงเองนั่นแหละ มันช่วยไม่ได้ที่ใครเขาจะตัดสินมึงไปต่างๆ นานา มันช่วยไม่ได้ที่เด็กรุ่นใหม่จะแซงหน้า มันช่วยไม่ได้ที่เวลาปัดขวาไปแล้วมึงจะเจอคนไม่ตรงปก มันช่วยไม่ได้ที่ชีวิตนี้มันมีอะไรที่ช่วยไม่ได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยว่ะ แต่สิ่งที่มันจะช่วยได้ก็คือ มึงช่วยตัวมึงเองได้ครับ ไม่ใช่อย่างนั้น กูรู้ว่าพวกมึงคิด สิ่งที่มันจะช่วยมึงได้คือมึงช่วยหุบปากและอย่าฝากความหวังไว้ที่ใครอีก สิ่งที่จะช่วยมึงได้คือ Dream Plan Do Repeat เรียนรู้เพ้อฝันลงมือทำวนๆซ้ำๆมันไปอย่างนั้นแหละ สิ่งที่จะช่วยมึงได้คือสติและคุณธรรม อย่าให้ความระยำมันชนะมึง อ่ะ แล้วนี่ในยามคับขันในวันฝนพรำถ้าขำมึงไม่แหงสำหรับคนที่เริ่มมีอายุและอยากมีอะไร ภาระมากมายอาจจะทำให้คุณกลายเป็นท่านชายสายเหี่ยวเฉา เอาไปลองเผื่อมันอาจจะช่วยได้ ผลลัพธ์อาจจะแตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคลครับ ไม่ใช่ยาไม่มีสรรพคุณในการรักษาโรคกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ในปริมาณที่เหมาะสม ออกกำลังกายเป็นประจำจะช่วยทำให้เพิ่มประสิทธิภาพ กดสั่งซื้อได้ข้างล่าง หรือไม่ก็ในคอมเมนต์ในลิงก์เดี๋ยวทิ้งพิกัดเอาไว้ให้ครับ